ใส่ต้นไม้แห้งๆเบิ่งครับมื้อนี้ครับเจ้าหล่อ สวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับ มื้อนี้เอาเจ้าหล่อมาพี่น้องพักเจ้าโกสุมนะครับออกสู่มือไล่กะ และต้นนกครับนกฝึกบ่อยากบีบ บ่อยากบังคับหลายพี่น้อง แล้วโตเก่าๆมาครับมาลาแต้มที่25ครับมื้อนี้สำหรับเจ้าหล่อ ใส่บ่หันกับคันเลยล่ะครับเปลี่ยนค้อนนะครับ มาใส่ต้น ผักเกษตรตัวนี้น้ำนะครับ เอารอลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเตรียมมันครับ เสียงคู่เงียบแล้วพี่น้อง สิพายางไปเบิ้งนะครับ เจ้าหล่อจัดแต้มที่25แล้วมั้ง เสียงคู่เหียกากากว่าหัน เรียบร้อยพี่น้อง จัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก้อนเดียวๆเลยพี่น้องเต้นเข้ามาแมนเลยครับ เรียบร้อยครับผม แต้มที่25นะครับ นาทีเอาตัวตนลงมาเบิ่งครับ ผมเอาตัวตนลงมาแล้วครับ โอ้เกือบ2 ชั่วโมงพี่น้องจังเหยียบให้ เฉลยนะสิเป็นตัวแม่นะครับเบื้องตานี่ แต่ว่าไล่งามแห้ง เราสิไปจับเบื้องตะเกียบกันครับบ่มั่นใจปานใด ปากสันๆนะครับ ซุ่มพอซุ่มแม่นกที่มานกลูกที่มาเหยียบวัง หาหกตัวว่าหันล่ะ ข้อนี้ตะกี้ผมใส่ เจ้าปีแก้วนะครับนี่ได้เฉลยหลายตัวอยู่เด้พี่น้อง มันในต้นผักเกษตรมันน้ำมันแสนะครับมันตาย ทำไม่ได้ขอไปใส่ทั้งในมันสุดยอดพี่น้องคุณ ครับเฉลย มาแล้วครับแต้มที่25นะครับของเจ้าหล่อ ก็อยากเอานกปลดนกกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเสียวจะรอขึ้นแตะขึ้นต่อครับผม เฉลยเป็นตัวเมียแน่นอนพี่น้อง 100% เบื้องตากระหูแล้วนะครับนี่ เปลือกหนังตาหลายๆนี่ตะเกียบบางห้างนะครับ นกตัวเมียนะพี่น้อง บ่เอานะครับบ่เอา ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาตินะครับเห็นไปขยายพันธุ์ คันเอาหมดสุดโตมันกะบ่มีนกสีต่อแล้วพี่น้อง พอผมจะอยู่นี่อีกโดนครับ <laughs> บ่ได้ไปมื้อนี้มื้ออื่นนะมื้อนี้เมื่อบานมื้อนี้มื้ออื่น เพราะฉะนั้นกะ ต้อง อาศัยกันพี่น้อง เอาสิปล่อยครับผม ไปแล้วครับ เมืองลีลาพี่น้อง เอาเสียวขึ้นต่อพี่น้องครับอันเดียมีเฉลยมาติดอีกครับ ได้ยินเสียงคู่เงียบไปกับแมนพี่น้อง แต้มที่2ของมือนี้ครับโอ้ค้อนนี่หมานแห้งพี่น้อง ใส่ต่อกัน4มือ ได้6โตนะครับ เกิดหอดพออาจารย์ประดุงนะเพิ่นพาว่าต้น6โตต้น6โตนกข้าลงมาเนิน ที่จริงก็เป็นนกเจ้าบุโธนั่นแหละครับโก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 นั่นแหละโกไข่โกโกนั่นแหละ เจ้าพุทโธเจ้าพุทโธต้น6โตต้น6โตต้น6โตนะครับเอาขออนุญาตเอานกลงเมืองเด้อพี่น้องเด้อหมาละครับ โอ้เหยียบทาแบบมือว่านพี่น้องนะครับเหยียบจังหวะมือว่านเลยครับ โอ้แต่ว่าเชลเลอร์ตัวนี้งามแห้งลูกแก ปากสั่นนะครับไล่ดี ขาสั่นนะครับงามงามงามโอ้เหยียบในแห้งพี่น้อง เป็นนกลูกแกตัวที่หามั้งเนี่ยที่หาที่6เหรอครับ ที่หาละนะครับที่หาที่6แล้วนะ แต่ว่าตาใส่เลี้ยงมานี่เลี้ยงกัน4มือได้ในนก6ตัวครับพี่น้องค้อนนี่ ค้อนเดียวเนี่ยครับ ต้น6โตต้น6โตนะ ใส่ตั้งแต่เจ้าโกสุมได้2เจ้าล่อมันนั้นก็ได้2เจ้าปีแก้ว1 5 6มื้อนี้ครับข้อนี้ นะครับลูกแก้กับตัวที่6ละ โอ้งามงามพี่น้อง มาแล้วครับเจ้าหล่อนะครับนกฝึก เฉลย26ตัวนะครับมื้อนี้ ออก2เทื่อ มื้อละค้อน2เอาโอเคครับพี่น้อง ตอนนี้อากาศทั้ง เมืองกรุงเทพบ่ค่อยดีเด้อพี่น้องเด้อฝุ่นPMหลายครับมื้ออื่นอาจสิบ่ได้ออกไปไสดอกก็สิฝึกเล่นอยู่ข้างหอพักกันล่ะ ฝุ่นหลายนะครับผมรู้สึกว่า ผมเป็นขั้นๆโตไหม น้ำก็คืออาบอยู่สนอก <laughs> รักษาความสะอาดคือรักษาอยู่มันก็เป็นขั้นๆนะจะเป็นแผลฝุ่นกับบ่จัก เอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะหมานยามมื้อแลงแล้วครับ เวลาสิเลิกงาน ปลดเฉลยก่อนพี่น้อง